ในการทำหลังคานะครับ อีกหนึ่งส่วนประกอบที่สำคัญเลยนั่นก็คือตัวเชิงชายนะครับ เป็นส่วนที่จะอยู่ปลายสุดของหลังคานะเป็นตัวที่จะช่วยปิด ของปลายจันทันนะครับ รวมถึงตัวแปรต่างๆนะครับ เพิ่มความสวยงามให้ตัวหลังคาของเราเนี่ยดูสวยงาม อย่างตัวอย่างที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวเชิงชายของตราเพชรนะครับ รุ่นพลัส ซึ่งรุ่นนี้เขาจะออกแบบมาให้เป็นลักษณะ 2 ชั้นในตัวเดียวเลยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะทำเป็นเชิงชาย 2 ชั้น เราก็ต้องใช้ไม้ 2 ขนาดนะไม้เชิงชาย 2 ขนาด อาจจะเป็นหน้า 8 1 อันนะครับ หน้า 6 หรือว่าหน้า 4 อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้มันก็จะทำให้เราสามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับ เพราะมันเป็น 2 ชั้นมาอยู่แล้ว ช่วยลดน้ำหนักของตัวโครงสร้างหลังคาให้เราได้ด้วยนะครับ เพราะถ้าเราใช้เป็นไม้ 2 แผ่นเนี่ยกับตัวเป็นแผ่นเดียวแบบนี้เนี่ยตัวแผ่นเดียวที่เป็น 2 ชั้นก็จะมีน้ำหนักที่น้อยกว่านะครับ อีกอย่างวัสดุที่ใช้ทำตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟเบอร์ซีเมนต์ซึ่งจะมีความทนทานนะครับ ทนปลวกทนฝนทนแดดอะไรเนี่ยได้ดีด้วยนะครับ การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ สามารถติดตั้งที่ตัวปลายจันทันของเรานะครับ โดยการยิงสกรูยึดนะครับ ทั้งหมด 2 จุดนะครับ ด้านบนกับด้านล่างที่ปลายจันทันนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย นอกจากจะช่วยเรื่องความสวยงามนะครับ ตัวเชิงชายเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยป้องกันนะครับ ไม่ให้ตัวน้ำเนี่ยไหลย้อนเข้าไปในโครงเหล็กของเรารวมถึงปิดนะครับ ไม่ให้ตัวพวกแมลงต่างๆ นกหนูนะครับ เข้าไปใต้หลังคาด้วยนะครับ อีกอย่างก็จะเป็นส่วนที่จะใช้ในการติดรางน้ำฝนได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นหน้าที่นะครับหลักๆ แล้วก็ประโยชน์ของตัวเชิงชายนะครับสำหรับในการทำโครงสร้างหลังคา